สวัสดีครับทุกคนอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ มาพูดกันถึงเรื่องนี้เลย เกิดขึ้นมาพร้อมๆ กับการประกาศอย่างเป็นทางการของลิซ่าในการเป็นผู้ประกาศรางวัลนะครับ Golden Globe 2026 นั่นก็คือเรื่องราวของลิซ่าและ Victoria's Secret เราจะไม่พูดถึงนะครับว่าต้นสายปลายเหตุมันมายังไง แต่เราขอมา rerun ความปังที่ลิซ่านั้นได้สร้างเอาไว้ในปี 2024 ดีกว่า อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าชุดของลิซ่าทั้ง 3 ชุดไม่ว่าจะเป็นชุดเดินพรมแดง ชุดขึ้นโชว์อย่าง Rockstar รวมไปถึงชุดขึ้นโชว์ใน Moonlit Floor ช่วง part สุดท้าย เป็นชุดที่โคตรจะ special เลย ชุดที่เดินพรมแดงเป็นชุดที่ลากเอามาจากพิพิธภัณฑ์ของวิกตอเรียนะทุกคนไม่ใช่ชุดชั้นในที่เป็นไก่กาอาราเลสอะไรใด ๆ เลย เป็นชุดในความทรงจำเป็นประวัติศาสตร์ของวิกตอเรีย และชุดในการขึ้น perform อย่าง Rockstar ทางวิกตอเรียเขาก็ปริ้นขึ้นมาเลยทำขึ้นมาโดยเฉพาะใช้วัสดุต่างๆ ที่ออกแบบมาเพื่อที่ทำให้ลิซ่านั้นเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราเลยได้เห็นว่าชุดของลิซ่าในโชว์ของ Rockstar นั้นมันจะไม่เหมือนใคร แล้วก็ยังไม่เคยเห็นลิซ่ากับการใส่ชุดที่คล้ายๆกับการรีไซเคิลวัสดุขึ้นมาแบบนี้ และอีกหนึ่งชุดนะครับที่เป็นที่พูดถึงกันมากเลย นั่นก็คือชุดของโชว์ Moonlit Floor ชุดปิดจบโชว์สุดสวยๆ ในปี 2024 เป็นชุดชั้นในที่ทาง Victoria's Secret นั้นเขา custom มาให้กับลิซ่าโดยเฉพาะเลย บางคนอาจจะเห็นแล้วก็เล็งไว้ว่า เออถ้าจบแฟชั่นโชว์นี้อยากจะไป F ชุดของลิซ่าจังเลย เพราะเป็นชุดที่สวยเซ็กซี่ มีลูกเล่นต่างๆ นานา ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ไม่เคยมีใคร ได้มีการ F ชุดลายของลิซ่าออกมาเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่า Victoria's Secret นั้นยื่นคำขาดเลยว่าชุดนี้เขา custom มาให้ลิซ่าโดยเฉพาะ และจะไม่มีวันจะไม่มีทาง custom ขึ้นมาเป็นชุดที่ 2 เด็ดขาด หลังจากที่ลิซ่านั้นเสร็จสิ้นจบไปแล้วนะครับ ชุดนี้ถูก list เข้าไปเอาไว้ในสำนักงานใหญ่ของ Victoria's Secret ตั้งโชว์แบบตระหง่านเลย และปีกของลิซ่าก็ถูกปริ้นมาจากเครื่องพิมพ์3มิติทำให้กับลิซ่าโดยเฉพาะ และไม่เหมือนใครเลยในนางฟ้า Victoria's Secret ในปี 2024 นั้น เขาให้เกียรติลิซ่าในระดับนี้เลยนะครับ เพราะว่าลิซ่านั้นคือคนที่ขึ้นมา perform 1ใน 3 ศิลปินที่มา perform ของ Victoria's Secret หลังจากที่ทางแบรนด์ห่างหายจากการทำแฟชั่นโชว์มามากกว่า 5 ปี ถึงแม้ว่าลิซ่ากับทาง Victoria's Secret นั้นจะยังไม่มีการ collab กันการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทางการ ออกเพลงออกสินค้า แต่สิ่งที่ลิซ่าทำให้กับแบรนด์นั้น มันมากยิ่งกว่ามูลค่าทางการเงิน มันเป็นมูลค่าทางด้านอัตลักษณ์และเอกลักษณ์รวมไปถึงภาพจำของแบรนด์ที่ทำให้เขาพังงาดขึ้นมาอีกครั้ง เพราะว่ามีลิซ่าหนึ่งใน 3 ศิลปินที่ไปร่วมโชว์บนแฟชั่นโชว์ในปี 2024 ปัง ปังที่สุด นี่แหละคือสิ่งที่คู่ควรกับแบรนด์ระดับโลกก็คือศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่าของเรา และนอกจากนั้นลิซ่าก็มาเคลื่อนไหวใน IG Story ด้วยนะครับ น้องมา reply IG ของคุณนิโคลัสเชสเคีย เพราะวันที่ 8 ที่ผ่านมาลิซ่ากับทางหลุยส์วิกตองรวมไปถึง W Magazine นั้น เข้าไปดินเนอร์ด้วยกันในลอสแองเจลิสหรือว่า LA ลิซ่าก็มา reply IG Story คุณพ่อนิโคลัสเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าทางหลุยส์วิกตองนั้นเขาดีลอะไรกับลิซ่าอาจจะ custom ชุดพิเศษให้กับลิซ่าในการเข้าร่วมงาน Golden Globe ไหมก็ต้องมารอดูกันต่อไป คลิปนี้เรามาอัปเดตโมเมนต์ครับ rerun เรื่องราวของ Victoria's Secret กันหลังจากที่เป็นประเด็นพูดถึงกันนั่นแหละ แต่ว่าเรานั้นอยากจะพูดถึงเรื่องราวดีๆ เรื่องราวปังๆที่ลิซ่านั้นได้สร้างเอาไว้ แล้วก็มารอดูกันวันที่ 11 มกราคมลิซ่าจะปรากฏตัวใน Golden Globe Award 2026 ในชุดไหนของแบรนด์อะไร เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ